ครับก็สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแชร์ในส่วนของประสบการณ์การใช้งานตัวการ์ดจอ ตัว PNY นะครับยี่ห้อ PNY รุ่น GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับซึ่งตัวการ์ดจอตัวนี้ผมเอามาใช้ ในการขุด Ethereum นะครับแล้วก็ในการติดตั้งแล้วก็ใช้งานนะครับปกติตัว ที ที ไอ เราจะเซต แรงขุดได้อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ สามสิบเอ็ด Mh/s นะครับซึ่งตัว PNY ตัวนี้ ในการติดตั้งแล้วก็ใช้งานในการขุดตัวโดยใช้โปรแกรมตัว Hive OS นะครับในในการขุดก็จะเซตได้อยู่ประมาณช่วง ปกติถ้าเกิดเราใช้ใช้ตัวตั้งค่าที่เป็นส่วนของที่เป็นตั้งในส่วน Popular เนี่ยนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตัว PNY ที่ผมใช้นะครับก็จะเอามาใช้นะครับในส่วนของตัว ชุด rig ที่ผมใช้นะเป็น rig สาม rig นะครับตัวนี้ที่ใช้ PNY อยู่ ก็เท่าที่ใช้งานนะครับ PNY นะครับก็ ก็จะประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งาน แรงขุดก็นิ่งดีนะครับแล้วก็ปัญหาก็ ที่สำคัญนะครับคือ PNY นะครับ ตัวนี้ที่ใช้ บอกว่า ถ้าค่าเฉลี่ยนะครับกินไฟก็พลังงานก็น้อยนะครับบางตัวกินแค่ประมาณเจ็ดสิบวัตต์หกสิบเก้าวัตต์นะครับแล้วก็ระบบระบายความร้อนค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าด้านหลังเขาไม่มีเพจปิดมันเปลือยแล้วก็ มีช่องถ้าเกิดว่าอย่างตัว rig ของผมตัวนี้มันจะมีลมพัดลมอยู่ด้านหลังพัดเป่าออกมามันก็สามารถที่ระบายความร้อนได้ค่อนข้างที่จะดีฉันว่าอุณหภูมิก็จะไม่ค่อยร้อนมากนะครับ ติดด้านหลังนี่ใช้พัดลมตัวประมาณสักสิบสองเซนเนี่ยติดอยู่ประมาณสามตัวสี่ตัวนะครับเป่าก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสักหกสิบองศาเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์พัดลมอะไรก็ทำงานดีก็ถือว่าใช้งานดีเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว Hive OS ที่เราปรับนะครับว่า ปรับให้มันได้สามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะต้องเซตค่ายังไงครับเดี๋ยวมาดู rig นี้นะครับใช้ตัว GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Ti ทั้งหมดนะครับเป็น PNY ทั้งหมดแปดใบนะครับ ก็ตอนนี้ตั้งค่าในส่วนของ Overclock นะครับ ก็ผมใช้ ในข้อมูลของตั้งเป็น Popular Set นะครับก็คือหนึ่งหกขุด Ethereum นะครับ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็ค่าที่ก็ตั้งนะครับก็เป็น Core Clock นี่จะลบสองร้อยแล้วก็ Memory ที่สองร้อย ยี่สิบแล้วก็ Power Set อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเดี๋ยวเราจะมาลองตั้งดูว่ามันจะได้ Hash Rate หรือแรงขุดที่เท่าไหร่นะครับสองสองศูนย์นะครับลบสองร้อย สองสองศูนย์แล้วก็เจ็ดสิบห้านะครับ ลบสองสองศูนย์ ลบสองสองสองศูนย์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ แล้วก็ตัวนี้เป็น power นะครับ power limit เป็น เจ็ดสิบห้า พัดลมผมตั้งเป็นออโต้ไว้นะครับก็โอเคเซฟ ตัวนี้เรา ก็เซตเป็นค่า popular ก็คือ core clock เราเซตเป็นลบสองร้อยแล้วก็ memory ที่สองร้อยเอ้ย สองพันสองร้อย นะครับแล้วก็ power limit ก็คือ power กำลังอยู่ที่นี้ก็จะดูว่า มันให้แรงขุดที่อะไรซึ่งตัว PNY นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งหกศูนย์ Ti นะครับ เดี๋ยวจะไปดูในตัว Hive Shell ครับ Hive Shell เดี๋ยว refresh นิดหนึ่งนะครับ ก็กำลังขุดก็แต่ละตัวก็จะ ไม่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราจูนเป็นแบบเอ่อ popular นะครับก็คือลบสองร้อยแล้วก็ memory ประมาณสองร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบห้าเนี่ย แต่ละตัวมันจะได้กำลังวัตต์ออกมาไม่นิ่งนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวไหนมันใช้มากใช้น้อยนะครับ วิธีการเราก็สามารถที่จะไปจูนทีละตัวได้นะครับเพื่อให้มันได้กำลังนะครับมาดู Miner นะครับ เรามาดูนะครับ ตัวที่ได้ แรงขุด สามสิบเอ็ด Mh/s เนี่ยครับเราจะดูว่า core clock มันอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพัน หรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับตัวนี้ก็ยังได้ ได้แรงขุดที่ได้แค่ สามสิบเอ็ด ก็ยังถือว่าน้อยนะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า ส่วนไอ้ที่แรงขุดน้อยมากก็คือ เอ่อ ยี่สิบเก้าจุดเก้าแปด เนี่ยมันก็ core clock มันอยู่ที่แค่ หกร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็กินไฟที่ เจ็ดสิบสี่ วัตต์ซึ่งตรงนี้ก็ ทำให้แต่ละตัวทำได้ hash rate หรือ hash rate ในการขุดก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะไปจูน เพิ่มนะครับ แต่ละตัวใหม่อาจจะเพิ่มอย่างตัวนี้เราดูนะครับตัวแรก ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับไอตัว core clock นี่มันแสดงแค่ หกร้อยสี่สิบห้า เองนะครับ หกร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับเราก็อาจจะต้องไปจูนตัวอื่นเพิ่มอาจจะ อันนี้คงอัดไฟขึ้นได้มั้งนะครับเราก็ลองดูก็ได้นะครับ เจ็ดสิบห้า ผมให้เป็น แปดสิบ แปดสิบ มันก็จะขึ้นมาประมาณ สามสิบ Mh/s นะครับ ลักษณะอย่างนี้ ซึ่งการจูนแบบนี้เราสามารถที่จะจูนนะครับ แต่ละตัวแล้วทำให้ค่ามัน ได้ตรงที่เราต้องการได้ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ คราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมจูนไว้นะครับ ตัวนี้ เป็น หนึ่งหกหกศูนย์ Ti เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะจูนอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้เราจะใช้ core clock เนี่ยให้เป็นค่าไปเลยนะครับ ซึ่งค่าที่จูนนะครับ ตัวนี้ผมก็ดูมาจากใน YouTube นะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตเพื่อนๆที่เคยทำไว้ก่อนใน YouTube นะครับ จะได้นะครับที่ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด นะครับ น่าจะ สามสิบเอ็ดจุดห้า ขึ้นนะครับ ก็คือ แปด ตัวเนี่ยผมได้ แรงขุดที่ สองร้อยห้า สองร้อยห้าสิบสามจุดสาม Mh/s นะครับ ตอนแรกนี่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับ ถ้าเป็นจูนแบบ ธรรมดาแบบตัวตัว แบบเนี้ยครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราไปจูนไล่ทีละตัวจะได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจูนตัวนี้นะครับ จะได้ที่ค่า ประมาณ ถ้าเป็นแบบใบนะครับ จะได้ สองร้อยห้าสิบสาม คราวนี้เรามาดู ตัว ข้อมูลในส่วน hash shell ตัวนี้เราจะเห็นว่าตัวค่า memory กับค่า core clock นะครับ ที่ที่เราตั้งเพิ่มเติมนิดนึงไอ้ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ power limit เนี่ย เนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าตัว การ์ดจอแต่ละตัวมันกินกำลังวัตต์ไม่เท่ากัน ถ้าเราไปตั้งค่า power limit ไว้ ล็อกไว้เนี่ยบางทีมันอาจจะจูนยากนิดนึง เราก็เลยให้มันเป็นอัตโนมัติ เพื่อจะให้มันวิ่งได้ค่าที่ใกล้เคียงกัน ตัว power limit เราก็เลยเซตเป็นศูนย์นะครับ ส่วนพัดลมผมก็เซตเป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้ ก็อุณหภูมิก็ถือว่าไม่ไม่สูงก็ถือว่าปกตินะส่วนค่า core clock แล้วก็ memory เราก็จะเซต core clock เซตเก้าร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็ memory อยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดู เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าในส่วนของข้อมูลการเซตค่า ตัวนี้ ตัว core clock เนี่ยมันจะได้ เก้าร้อยสามสิบ นิ่ง ๆ เลยครับ จะไม่มีวิ่งไปวิ่งมานะครับ ส่วนตัว memory ก็จะเป็น หกพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนในตัวค่าแรงขุดได้ที่ สามสิบเอ็ด ขึ้นไปทุกตัว น่าจะ สามสิบเอ็ดจุดห้า ขึ้นนะทุกตัวนะครับ รวมแล้วก็ประมาณนี้นะครับกำลังไฟก็ใช้เฉลี่ยแต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็นี่คือในส่วนของการตั้งค่าและก็การเซตค่าตัวการ์ดจอ ของ GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Ti ยี่ห้อ PNY นะครับ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวการ์ดจอ PNY GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับของ PNY นะครับก็ ตอนแรกๆนี่ก็ ตอนที่ซื้อมาก็กังวลอยู่ว่ามันจะสามารถทำ หรือขุดได้แรงขุดดีไหมหลังจากที่ใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ ในส่วนของผมเองผมมีความรู้สึกว่าตัว PNY หนึ่งหกศูนย์ Ti ตัวนี้ก็ ให้แรงขุดที่ไม่แพ้หนึ่งหกหกศูนย์ Super เลยนะครับซึ่งตัว หนึ่งหกหกศูนย์ Super ผมก็มีใช้อยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นเหล็กด้านนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาตัวการ์ดจอ GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับ PNY ตัวนี้มาใช้งานก็ ตอนแรกๆนี่ราคาก็จะค่อนข้างที่จะเบาเลยครับตอนนี้ ราคานี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ พุ่งขึ้นไปแล้วนะครับในส่วนของ PNY ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับในส่วนตัวผมผมก็ชอบนะครับในส่วนของ PNY แต่ระยะยาวต้องรอดูว่าใช้งานไปนานๆมันจะ มีความคงทนหรือการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดใช้ไปสักระยะหนึ่งหลายๆเดือนแล้วก็เกิดปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีคิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ยังไงก็ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็สวัสดีครับ